การจัดทัพใหม่ของสองธนาคารพาณิชย์ยักษ์ใหญ่ อย่างธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ ถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา จุดประสงค์หนึ่งคือการก้าวเข้าสู่การแข่งขันเพื่อรับมือกับ เอ อี ซี ที่จะเกิดขึ้นในต้นปีหน้า และอีกหนึ่งเรื่องคือการก้าวเข้าสู่ธนาคารดิจิทัล เพื่อสร้างทางเลือกให้กับผู้ใช้บริการมากที่สุด เสียงจากนายอานันท์ปันยารชุน นายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์บอกเป็นในว่า นับแต่นี้ไป ธนาคารไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมการเงินแล้ว แต่เป็นเรื่องการให้บริการที่มีความซับซ้อน และเป็นดิจิทัลมากขึ้น วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีก้าวหน้าอัตราสูง ตลอดจนระเบียบกฎเกณฑ์และข้อบังคับต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงที่เข้มงวดมากขึ้น
ธุรกิจของธนาคารซึ่งนับวันนับวันก็เป็นธุรกิจของ ของ ของการให้บริการนะ มันได้เปลี่ยนแปลงและขยายใหญ่โตไปอย่างมากในระยะ สิบห้า ปีที่ผ่านมา หรือ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความรวดเร็วในการ ให้ข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์ ทางด้านออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ globalization เรื่องของ การต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน interdependence ระหว่างรัฐบาล ระหว่างระบบเศรษฐกิจของทั่วโลก ดังนั้นการทำงานก็ต้องเป็นการทำงานที่เรียกว่า ต้องเป็นกลุ่มเป็นก้อน ต้องมี ทัศนคติที่ คล้ายคลึงกันไปในทิศทางเดียวกัน
ด้านธนาคารกสิกรไทยก็ไม่ธรรมดา ล่าสุดลุกขึ้นมาจับมือกับธนาคารพันธมิตร สามสิบห้า แห่งจาก เก้า ประเทศ คือไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา เวียดนาม และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในความร่วมมือพันธมิตรธนาคารในอาเซียนบวกสาม บนพื้นฐานปฏิญญากรุงเทพ ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์ด้านธนาคาร Banking Experience และระดมความคิดการสร้างนวัตกรรมทางการเงินใหม่สู่สากล
แบงก์ของแต่ละประเทศเนี่ยมันก็แข่งมันก็อยู่ในตัวในที่ของนั้นนะมันก็มีใครลุกขึ้นไปแทนที่คนอื่นในประเทศอื่นได้นะพูดถึง ธุรกิจท้องถิ่นเนี่ยแต่ที่สำคัญก็คือว่าการค้าขายและข้ามพรมแดนนี่จะมีมากขึ้น การค้าขายพรมแดนเนี่ยข้ามพรมแดนเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะสามารถที่จะช่วย หนึ่งช่วยลูกค้าของเราเองลูกค้าไทยนะ ให้มีความสามารถที่จะข้ามพรมแดนไปแล้วประสบความสำเร็จ แต่การที่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยเราก็ต้องร่วมมือ เป็นเครือข่าย เราคนเดียวเราก็ไม่มีกำลังที่จะไป มีโครงสร้างใหญ่ๆในประเทศต่างๆทุกที่ได้ แล้วก็ต้องอิง องค์ความรู้อิง องค์คาพยพของคู่ค้าคือคู่ค้ากันมันก็ธนาคารที่สำคัญสำคัญในแต่ละประเทศนั้นเนี่ยให้ช่วยเชื่อมกันเป็นระบบที่จะเอื้ออำนวยต่อการค้าและการลงทุน อีกทั้ง จีนเกาหลีและญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่น้อยที่เวลาลงมาลงทุนเนี่ยก็ลงที่ประเทศไทยก่อนในความโชคดีของประเทศไทยที่มันเป็นจุดศูนย์กลางของภูมิศาสตร์ แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีการสร้างโครงสร้าง พื้นฐานแล้วก็เปิดประเทศก่อนใครเพื่อนในการที่จะดึงดูด การลงทุน โดยตรงจากประเทศใหญ่ๆนี้ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะสามารถที่จะเป็น จุดที่ เริ่มต้นตรงนี้แล้วก็ ขยายออกไปในประเทศรอบๆนั่นก็ ธนาคารก็ต้องทำหน้าที่ ของตัวนั้นทำหน้าที่ที่เกิดว่า มีคนที่มีความรู้ ข้ามพรมแดน ทั้งตัวพวกเรากันเองที่พัฒนาตัวเองที่เป็นพนักงานของธนาคาร กับในการสร้างความสัมพันธ์
แต่หากมองอีกด้าน การปรับตัวของธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่รับ เอ อี ซี นั้น ไม่ใช่เรื่องที่ทุกธนาคารในประเทศ ทั้งสัญชาติไทยและลูกครึ่ง จะต้องปรับตัวตามเหตุผลหนึ่ง เพราะว่าไม่ได้ทำธุรกิจหรือมีฐานลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศมากนัก ลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ในประเทศ ดังนั้นผลิตภัณฑ์หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ต้องตอบสนองลูกค้าในประเทศมากเป็นพิเศษอยู่แล้ว
เราเห็นธุรกรรมทางการค้าชายแดน นะครับที่ต่อเนื่องประเทศเพื่อนบ้านได้เพิ่มขึ้น อันนั้นก็เป็นส่วนที่เรา เข้าไปศึกษานะครับแล้วก็พยายามที่จะหาช่องทางโอกาสทางการตลาดที่จะขยายไปในส่วนนั้นในส่วนที่สองที่จะมีการแข่งขันจาก ธนาคารอื่นเนี่ย ผมว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับประเทศเรานะครับ
สำหรับการแข่งขันของธนาคารไทยในระดับภูมิภาคนั้น ธนาคารไทยได้ออกไปทำธุรกิจในภูมิภาคมากพอสมควร แต่ขนาดและความลึกของธุรกิจยังเล็กและแคบกว่าธนาคารอาเซียนอื่นๆ หากเปรียบเทียบไทย สิงคโปร์ และมาเลเซีย ในมิติพื้นที่การให้บริการ จำนวนสาขา ธนาคารไทยในต่างประเทศค่อนข้างครอบคลุม แต่ยังเป็นรองทางด้านขนาดสินทรัพย์ อีกทั้งการเข้าถึงลูกค้าในต่างประเทศน้อยกว่า เนื่องจากมีจำนวนสาขาในต่างประเทศน้อย เช่น ภูมิภาคนี้ไทยมีจำนวนสาขา ห้าสิบหก แห่ง สิงคโปร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด แห่ง ส่วนมาเลเซียมีสาขาครอบคลุมถึง สองพันแปดร้อยสาม แห่ง